เฮล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนค่ะ ขออนุญาตทักทายพี่น้องช่วงบ่ายๆ โมงนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ ทักทายค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ พุ้นน่ะ กดเป็นหยังล่ะล่ะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ อันนี้ทักทายพี่น้องค่ะ ทั้งเจ็ดท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้คือหน้าสดของเรานะคะ หน้าสดของน้องแหม่มเลยค่ะ อาบน้ำแล้วบ่ได้ทาครีม บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้อง ไม่ได้ทำอะไร บ่ได้เฮ็ดหยังอีหลี หน้าสดอีหลี หน้าเดิมๆ อะ หน้าเดิมๆ เพิ่มเติมคือความอวบ <laughs> อวบอิ่มนะคะ อวบอิ่มอะไรก็ไม่รู้ อิ่มข้าวมั้ง <laughs> ทักทายพี่น้องทั้งแปดท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กันนะคะ มาร่วมเดินทางไปกับน้องแหม่มกันเลยนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ พี่น้องติดตามตอนต่อไปพี่น้อง พุ้นนะ ติดตามหยังจะหล่อน คือบ่เว้าโลดในไลฟ์สดว่าซั่น เว้าเองตอบเองนะคะ สวัสดีทั้ง 10 ท่านนะคะ พี่บุหัน สวัสดีค่ะ ไปไสน้อ น้องแหม่มจะเดินทางไปที่อำเภอเสลภูมินะคะ เสลภูมินะคะ ไปเฮ็ดธุระนะคะ เฮ็ดธุระแป๊บเดียวพี่น้อง ถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากออกจากบ้านดอกเนาะ แต่ว่ามันจำเป็นนะคะ มันจำเป็นก็เลยได้ออกจากบ้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะ ดอกแดก ดอกแดกนะคะ หัวก็จะไขว้ดอกแดก ดอกแดก <laughs> ทักทายพี่น้องค่ะ พี่พิกุล สวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ย เดินไปเดินมา สิกินยาแก้แพ้แล้วไปอยู่พี่น้อง ทรงคือสิไข้ล่ะว่าซั่น แบบนี้ต้องไปตรวจเด้นี่เนาะ ทรงคือสิไข้นะคะ <laughs> คิดฮอดคิดถึงพี่น้องซุหม่องซุบ่อนนะคะ เป็นจั่งใดคะโควิดแต่ละหม้อง ป้องกันกันจั่งใดคะ เบิ่งแยงกันจั่งใด อยู่บ้านน้องแหม่มก็มีคนลงมากรุงเทพฯ สองรายนะคะ แต่ว่าทางทีมงาน อสม. เพิ่นก็สั่งกักตัวนะคะ ถ้าบ่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านเนาะพี่น้อง แต่ว่าผู้ลางคนก็บ่ออกบ่ได้เนาะ เพราะว่าไปเฮ็ดงานก็ต้องหาอยากหากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะ มื้อนี้บรรยากาศดีๆ ครึ้มๆ จักหน่อยค่ะ สิรำให้พี่น้องฟังกลอนหนึ่ง เอากลอนเดียว <laughs> กลอนลำกลอนนี้ซื้อมาโดนแล้วพี่น้อง แต่ว่าที่แรกว่าสิเฮ็ดเข้าห้องอัด แล้วว่าสิเฮ็ดแล้วล่ะ แต่ว่าโควิดมันมาผ่า แล้วก็มันปัญหาการเงินการงานเราก็บ่คล่องคือเก่านะคะ ก็เลยสิลองซ้อมให้พี่น้องฟังนะคะ เป็นผลงานกลอนลำกลอนใหม่นะคะ ชื่อผลงานกลอนลำที่มีชื่อว่า บุ๋ย <laughs> เว้าคือจั่งอั่นเด็กน้อยนักเรียนครู อั่น ฮอดหน้ากิจกรรม อั่น อิหยังเกาะ วิชา อั่น ศิลปะการแสดงอิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิออกไปร้องเพลงอยู่หน้าห้องหั้นนะ เพิ่นก็สิรายงานตัวนะ <laughs> ฟัง พี่น้องฟังหนึ่งผลงานกลอนลำนะคะ แต่ว่าก็ยังจำบ่ทันได้ได้ดอก เนื้อบ่ทันได้ได้ บ่ทันได้ได้ปานใด แต่ว่าก็ท่องมาแล้วบ่ทันได้ได้ แต่ว่าคันเข้าห้องอัดก็ต้องเบิ่งเนื้อไว้นำล่ะพี่น้อง ย้านมันหลงนะคะ ชื่อผลงานกลอนลำที่มีชื่อว่า ที่หนึ่งไม่ได้ที่ใช่ก็พอนะคะ จากปลายปากกาอาจารย์เอกนะคะ อาจารย์เอก รุ่งระวีนะคะ ที่หนึ่งบ่ได้ ขอเป็นคนใช่ในใจก็พอ ผู้ใดสิว่าซ่างท้อ ได้ฮักก็พอ มันถอยบ่ได้ ข้าสิแม่นคู่ แต่สวรรค์อยู่ น้องมาช้าไป ที่หนึ่งเป็นเขาข้างกาย แต่คนในใจ เป็นน้องได้บ่ ลดเสียงลงหน่อยคุณยาย รีวิวจักรยานแหน่ครับ ว่าซั่น <laughs> จักรยานคันใดล่ะคะ รับงานรีวิวพี่น้อง รับงานรีวิว ได้ 5 ได้ 10 พอได้ค่าผงชูรสน้ำปลา ว้าย บ่ได้ดังมาปานนั้น มันสิได้รับงานรีวิว ไผสิเบิ่งพี่น้อง หรืออั่นปั่นจักรยานอ้อมบ้านบ่ รีวิวจักรยาน <laughs> มาหลังเขา บ่มีสิทธิ์เว้าดอกน้อง พอ พอ อุ้ย บักนี่ขี่รถก็บ่ตีไฟเลี้ยวเด้ ว่าสิเลี้ยว เดี๋ยว
ไฟแซง
เออ สิแซงก็บ่ตีไฟเลี้ยวนั่น ปล่อยแล้วลายหนึ่ง
แซง เปิดไฟแซง
จั่งซี้แหล้ว เขาว่าเขาได้ตำกัน กฎจราจรมีคือบ่เคารพเนาะ
โอ้ มันไปแบบบ่เปิดไฟเลี้ยวเลย แซงซ้ายแซงขวาบ่เปิดไฟ
หักออกมาโลด
โอ้ย หน้าบาดเสียวเลย
มาหลังเขา เอาใหม่พี่น้อง <laughs> อารมณ์เสียไปแล้ว 80 แล้วมื้อหนึ่งหั่น เกียบเป็นอันนางพญาอันวานรออก <laughs> มาหลังเขา บ่มีสิทธิ์เว้าดอกน้อง เป็นที่สอง รองจากตำแหน่งตัวจริง ฮักหลายๆ ยอมอ้ายได้เบิดทุกสิ่ง เป็นผู้หญิงในความลับแบบบ่เปิดเผย คนเคยเคย อ้ายเอ๋ย มันเซาบ่ได้ ให้ถอนใจ มันเป็นเรื่องยากจังเลย สิเซาฮักจั่งใด แนวอ้ายเป็นคนคุ้นเคย เฉยเฉยเฉย ฮู้กันสองคน บนหนทางใจ เซาบ่ได้ แค่จบกันไปเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่ คนเคยมีอ้ายเคียงชิดใกล้ ชิดใกล้ยังฝังแน่นบ่จาง เนาแนบข้างสุขอยู่นำกัน ความสัมพันธ์ถึงได้เป็นรองเขา ขอให้เป็นคนใจ ที่หนึ่งไม่ได้ขอเป็นคนใจก็พอแล้ว บ่ใสคือแก้วมีรอยหม่นหมอง แต่น้องพอใจ ว่าอ้ายไผมองแค่บ่ถูกต้องที่น้องทำไป บ่ห้ามเขตใจ ออกหน้าออกตา อิหยังเกาะ บ่ห้ามเขตกาย ออกหน้าออกตา แค่บางเวลา มีเวลาให้กันก็พอ ขอแค่มีคนคอยห่วงหา สำคัญบ้างในบางเวลา สิทธิ์คนมาช้า ทำได้แค่อ้าแขนรอ บ่ขอหยังหลายกว่านี้ บ่ขออิหยังหลายกว่านี้ แค่มีที่ยืนในใจ ทำเกินหน้าที่บ่ได้ สิทธิ์น้องเป็นแค่รอง บ่เรียกร้องแย่งชิงตำแหน่ง บ่ข้ามเขตแบ่งตัวจริงของอ้าย แค่คนใช่ในใจก็พอแล้ว เป็นหยังคือเสียงน้อยๆ เมิบๆ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ซ้อมเสียงนะคะ <laughs> บ่ได้ซ้อมเสียง บ่ได้ออกกำลังกายนะคะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้ติดปาก บ่ทันได้คล่องปานใดนะคะ แต่ก็อยากร้องให้พี่น้องฟังนะคะ